นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทานสีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ยังกินจิสิทธิลังกัมมังนะตังโหติมหพลันติณบัดนี้ อาตมภาพ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในกรรมกถา ว่าด้วยเรื่อง การทำงานที่ย่อหย่อน เพื่อเป็นเครื่องประคับประคอง ฉลองศรัทธา ประดับบัญญาบารมีเพิ่มกุศลบุญญาราศี ของท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่มาประชุมพร้อมกันณธรรมสภาแห่งนี้ ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ดำเนินตามพระบาลีเบื้องต้น แปลตามใจความว่าการงานอะไรอะไรที่ย่อหย่อน ไม่มี ย่อมไม่มีผลมาก การงานที่ย่อหย่อนนั้นในที่นี้หมายความว่าการกระทำอะไรก็ตาม ที่ไม่มีความตั้งใจ ไม่มีความใส่ใจ สักแต่ว่าทำไปวันๆเช้าชามเย็นชาม ทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จอย่างนี้เรียกว่าย่อหย่อน การงานที่ย่อหย่อนนั้น จะทำอะไรก็ไม่ส่งผลเป็นอันมาก บุคคลประเภทนี้ขาดคุณธรรมประจำใจอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือ อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่นี้พระพุทธองค์ตรัสสอนเป็นอุปกรณ์สำคัญ ในการกระทำงานอะไรก็ตาม ทั้งฝ่ายทางโลกและฝ่ายทางธรรม ต้องใช้อิทธิบาทสี่เป็นหลัก อิทธิบาทสี่นั้น ประการที่หนึ่ง ฉันทะความพอใจในสิ่งนั้นประการที่สองวิริยะ ความเพียรกระทำในสิ่งนั้นประการที่สามจิตตะ มีความตั้งใจกระทำสิ่งนั้นติดต่อและต่อเนื่อง ประการที่สี่ วิมังสา ความไตร่ตรองถึงข้อผิดพลาดที่ตนกระทำแล้วนำมากลับมาแก้ไขใหม่ อย่างนี้เป็นธรรมสำคัญอย่างยิ่ง จะขอยกนิทานสาธก ที่เป็นต้นเหตุอุเทศเบื้องต้นนั้น ในพระธรรมบท เรื่องภิกษุว่ายาก เหตุเกิดที่วัดเชตุพน เหตุเกิดที่เมืองสาวัตถี เมืองสาวัตถีครั้งนั้น พระภิกษุรูปหนึ่ง พระภิกษุรูปหนึ่งได้กระทำ ดึงหญ้าการดึงหญ้าขึ้นมาแล้วมีความสงสัย ว่าตนนั้น จะเป็นอาบัติหรือไม่ ก็เลยมีความสงสัยอยู่ในจิตใจมีความกังวลตลอดเวลา จะลุกจะนั่งก็มีความกังวล ก็เลยไปหาพระภิกษุรูปหนึ่ง ถามว่า ตนเองจะเป็นอาบัติหรือไม่ พระภิกษุรูปนั้นก็ตอบว่า ไม่เป็นหรอกท่าน แสดงอาบัติแล้วก็หาย ขณะที่ท่านตอบมือทั้งสองข้างนั้น ก็ดึงหญ้าไปด้วย แล้วก็บอกท่านว่า ดูเราสิ เรายังทำเลยไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย เรื่องนี้ ถึงหูของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ จึงตรัสสอนพระคาถาดังอุเทศเบื้องต้น แปลเป็นใจความว่า ท่านสอน ให้พระภิกษุ มีความประพฤติที่ไม่ย่อหย่อนในเพศสมณะ ให้รู้จักการประพฤติที่ถูกต้อง ประการนี้เป็นต้น เรื่องนี้เป็นคติตัวอย่าง ว่าทำอะไรแล้วย่อมได้รับผล ฉะนั้นแล้วขอท่านสาธุชนทั้งหลาย น้อมนำเอาคติธรรมในเรื่องนี้มาประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วดูว่าการกระทำในแต่ละวันนั้นเรามีความเพียรไหม ทำโดยความตั้งใจไหม มีวิริยะอุตสาหะมากน้อยขนาดไหน ถ้ามีพวกนี้งานประเภทนี้ก็จะสำเร็จได้ตามความประสงค์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า เทศนาปริโยสาเน ในอวสานเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ขอเดชะบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย จงมารวมกันเป็นตบะเดชะ เป็นพระวปัจจัย อำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ในร่มธรรมแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะ พละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใด ที่ชอบประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จ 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 สมมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในกรรมกถา ก็พอสมควรแก่เวลา ขอสมมุติยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ